ห้องเรียนครูมนอนุบาล3/2 สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราเจอกันในกิจกรรม คำคล้องจอง หน่วยการละเล่นไทยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูพี่ปอจะมีรูปภาพมาให้เด็กๆสังเกตดูกันนะคะ ว่าเป็นการละเล่นอะไร การละเล่นนี้มีอุปกรณ์คือหนังยางค่ะเด็กๆ เด็กๆเคยเห็นไหมคะว่ามันคือการละเล่นอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอก มีคนนึกออกไหมนะ ใช่ค่ะ การละเล่นเป่ากบ มีใครตอบถูกไหมนะ ถ้าตอบถูกตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะเด็กๆ ต่อไปคุณครูพี่ปอมีคำคล้องจองมาให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูพี่ปอจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ คำคล้องจอง การละเล่นเป่ากบ แต่งโดยปนัดดา ศรียกเฮ้ง ใช้หนังยางเอามาวางเล่นเป่ากบ เรามาพบเล่นสนุกได้ทุกที่ ผลัดกันเป่าคนละครั้งสนุกดี ยางที่มีใครหมดก่อนต้องแพ้ไป รอบต่อไปเด็กๆอ่านตามครูพี่ปอทีละวรรคนะคะ คำคล้องจอง การละเล่นเป่ากบ ใช้หนังยางเอามาวางเล่นเป่ากบ เรามาพบเล่นสนุกได้ทุกที่ ผลัดกันเป่าคนละครั้งสนุกดี ยางที่มีใครหมดก่อนต้องแพ้ไป เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆจะสังเกตเห็นตัวอักษรในคำคล้องจองของครูพี่ปอเป็นสองสีนะคะ โดยจะมีสีดำและสีแดง ซึ่งตัวสีแดงคือพยัญชนะต้นตัวอะไรคะเด็กๆ ใช่ค่ะ ตัวพยัญชนะต้นปอปลานะคะ โดยจะมีคำว่า ปอ เป่า เด็กๆออกเสียงตามครูพี่ปอเลยค่ะ ปอ เป่า และอีกคำหนึ่งคือคำว่า ปอ ไป เด็กๆออกเสียงตามเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ นอกจากคำในคำคล้องจองแล้วนะคะ ก็จะมีคำศัพท์ทั่วไปที่เด็กๆเคยฟังอยู่บ่อยๆค่ะ คือคำว่า ปอ ปา ปอ ป้า และปอ ปู่ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้พยัญชนะต้นตัวปอปลาไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำกิจกรรมที่คุณครูพี่ปอแจกไปให้ด้วยนะคะ โดยกิจกรรมแรกคือกิจกรรมระบายสีตามที่กำหนดค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆหาตัวอักษรปอปลานะคะ ในภาพว่ามีทั้งหมดกี่ตัวค่ะเด็กๆ และอีกกิจกรรมคือกิจกรรมวาดภาพตามจินตนาการค่ะ และก็ให้เด็กๆตั้งชื่อภาพและเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดด้วยนะคะ และในหน้าถัดไปคือกิจกรรมคุยกับลูก ในกิจกรรมนี้นะคะ ให้ผู้ปกครองถามเด็กๆค่ะ ว่าเด็กๆรู้จักคำใดบ้างที่ขึ้นต้นด้วยตัวพยัญชนะปอปลาค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ ให้ผู้ปกครองเป็นผู้จดบันทึกค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูพี่ปอก็มีกิจกรรมเพียงเท่านี้ค่ะ คุณครูพี่ปอขอขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจเรียนรู้และขอบคุณผู้ปกครองนะคะ ที่คอยให้คำแนะนำแก่เด็กๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ